สวัสดีครับคุณผู้ฟังย้อนไปเมื่อประมาณ 40-50 ปีกรุงเทพมหานครในสมัยนั้นความเจริญยังไม่ได้มากมายเหมือนกับทุกวันนี้ตึกรามบ้านช่องต่างๆยังปลูกสร้างกันแบบง่ายๆอาคารสูงเหมือนกับในสมัยปัจจุบันนั้นไม่มีให้เห็นอย่างแน่นอนอาคารสูงที่มีให้เห็นในสมัยก่อนนั้นก็จะเป็นประเภทอาคารพาณิชย์สูง 3-4 ชั้นในสมัยก่อนก็ถือว่าสูงที่สุดแล้วความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพมหานครก็เป็นแบบเรียบง่ายการค้าการขายก็คล่องตัวเพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นเลือดใหญ่ สามารถเดินทางกันไปทางแม่น้ำโดยอาศัยทางเรือเป็นหลักการขนส่งสินค้าจึงสะดวกสบายการคมนาคมในยุคก่อนนั้นนิยมโดยสารกันทางเรือเพราะไม่ต้องเดินทางกันทางบกเพราะในสมัยก่อนถนนหนทางก็ไม่สะดวกเหมือนกับทุกวันนี้ถนนทางหลวงในสมัยก่อนก็จะเป็นถนนลูกรังฝุ่นสีแดงฟุ้งกระจายกันเสียเป็นส่วนมากอีกอย่างรถโดยสารสาธารณะก็มีจำนวนน้อยมากเช่นกันคนต่างจังหวัดจะเดินทางเข้ากรุงเทพในแต่ละครั้งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวต้องเตรียมการล่วงหน้าเป็นเดือนๆเพื่อที่จะเดินทางมาทำธุระในกรุงเทพเช่นเดียวกับชายหนุ่มสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมศึกษาและจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมาด้วยกันอีกด้วยพอถึงช่วงเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยในสมัยก่อนนั้นการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยจะต้องสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยดังนั้นนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดเมื่อสอบเอนทรานซ์ติดที่มหาวิทยาลัยใดก็ตามก็ต้องมาเรียนต่อที่กรุงเทพหากมีญาติมาอยู่ที่กรุงเทพก็ต้องมาขออาศัยอยู่ด้วยช่วงระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยหากไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่กรุงเทพก็ต้องมาหาหอพักกันให้ได้ถือว่าเป็นวัฏจักรของเด็กต่างจังหวัดทุกคนก็ว่าได้ป๋องกับเปียกก็เช่นเดียวกันเมื่อสอบติดที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพได้ก็ต้องย้ายตัวเองจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาเป็นคนกรุงเทพชั่วคราวการมาอยู่ใหม่ๆในต่างถิ่นที่ไม่คุ้นเคยก็อดที่จะตื่นตาตื่นใจไม่ได้กับสิ่งที่พบเห็นในต่างจังหวัดนั้นในสมัยก่อนไม่ค่อยมีสถานบันเทิงมีไฟแสงสีมากมายเหมือนกับกรุงเทพตลาดร้านค้าตึกรามบ้านช่องก็ดูจะไม่เจริญเท่าไหร่นักที่บ้านที่ต่างจังหวัดของป๋องกับเปียกทั้งสองคนดูจะมีความสุขกับการนั่งรถเมล์ในสมัยนั้นเป็นอย่างมากเลยเพราะที่บ้านของทั้งสองไม่มีรถเมล์คันใหญ่ๆวิ่งเหมือนในกรุงเทพคนในสมัยก่อนที่มาจากต่างจังหวัดมักจะยึดจุดหมายปลายทางที่สนามหลวงที่อยู่ติดกับวัดพระแก้วเป็นหลักหากขึ้นรถเมล์ผิดสายหรือเกิดหลงทางขึ้นมาเขาก็จะบอกต่อกันว่าให้หารถเมล์ที่วิ่งมาสุดสายหรือวิ่งผ่านสนามหลวงแล้วก็ตั้งหลักกันที่นี่เพื่อที่จะเดินทางกลับที่พักของตัวเองได้นั่นคือการดิ้นรนเอาตัวรอดของคนสมัยก่อนโน้นเลยนะครับในการเดินทางป๋องกับเปียกด้วยความเป็นคน รักงานด้านศิลปะมาก่อนเขาทั้งสองชอบที่จะเขียนรูปการ์ตูนตามจินตนาการจึงส่งผลให้วิชาศิลปะได้คะแนนเต็มกันทั้งสองคนแต่วิชาสามัญอื่นๆเช่นวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยทั้งสองคนคะแนนไม่ค่อยจะสู้ดีนักดังนั้นทั้งสองคนจึงมุ่งมั่นในการสอบเอนทรานซ์เข้าสอบติดภาควิชาศิลปกรรมให้ได้ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่เปิดสอนภาควิชานี้ป๋องกับเปียกก็สามารถสอบเข้าเรียนต่อในภาควิชาศิลปกรรมได้เป็นผลสำเร็จอีกทั้งสอบติดในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครเสียด้วยจึงเป็นความภาคภูมิใจของคนที่เป็นคุณพ่อกับคุณแม่และญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นยิ่งนักแต่มหาวิทยาลัยที่ทั้งสองต้องมาเรียนนั้นไม่ได้เป็นดั่งที่ทั้งสองคาดหวังเอาไว้ว่าการมาเรียนกรุงเทพต้องได้เรียนอาคารที่ดูทันสมัยตึกสูงสูงหลายๆชั้นหน่อยไม่เหมือนกับที่ต่างจังหวัดที่เป็นอาคารแบบไม้เก่าๆเป็นเหมือนห้องแถวอย่างไงอย่างนั้นเลยมหาวิทยาลัยที่เขาทั้งสองต้องมาเรียนนั้นเป็นพระราชวังเก่าหรือเรียกกันอีกอย่างว่าเป็นสวนในวังเก่ามาก่อนนั่นเองจึงประกอบไปด้วยอาคารไม้ทรงโบราณผสมผสานกับสถาปัตยกรรมการปลูกสร้างอาคารทรงไทยผสมกับศิลปะสถาปัตยกรรมทางตะวันตกอาคารที่ทั้งสองเห็นนั้นจึงดูเป็นศิลปะร่วมสมัยนั่นเองอาคารที่นักศึกษาทุกคณะวิชาต้องมาเรียนก็คืออาคารทรงไทยประยุกต์แต่ก็มีอาคารที่ก่ออิฐถือปูนที่สร้างขึ้นมาใหม่บ้างซึ่งตั้งอยู่ผสมกันไปตามพื้นที่ในเขตพระราชวังเก่าแห่งนี้บริเวณโดยรอบของตัวมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครในสมัยนั้นยังมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมพื้นที่เต็มไปหมดผสมกับการปลูกพันไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดปลูกไว้ภายในบริเวณรอบรั้วของมหาวิทยาลัยซึ่งสร้างความสวยงามให้กับบริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากป๋องกับเปียกก็ดูจะเพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบตัวในระหว่างที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่พอสมควรด้วยเหตุผลที่ว่าในต่างจังหวัดไม่มีสถานที่แบบนี้นั่นเองป๋องเอ่ยถามเปียกขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งเปียกเองว่าอาคารเรียนของพวกเราที่สร้างมาตั้งแต่สมัยยุครัตนโกสินทร์เป็นร้อยปีมาแล้วเองว่ามันน่าจะมีเรื่องแปลกๆลึกลับลึกลับชวนขนหัวลุกบ้างไหมวะเปียกเอามือขึ้นมาเกาหัวตัวเองเล็กน้อยก่อนจะตอบกับป๋องว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก็เราสองคนก็เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ใหม่ๆกันทั้งคู่เลยนะเองแถมมาจากจังหวัดเดียวกันด้วยป๋องอุทานออกมาเออจริงด้วยลืมนึกถึงข้อนี้เลยเรามาพร้อมกันรู้ก็รู้เท่ากันเฮ้ยนึกออกแล้วเดี๋ยวเราไปถามไอ้เจี๊ยบดีกว่าเพราะมันเป็นเด็กกรุงเทพว่ะทั้งสองคนเดินเข้าไปหาเจี๊ยบที่กำลังสารวนอยู่กับการเตรียมตั้งขาตั้งวาดรูปอยู่พอดีข้างๆตัวของเจี๊ยบก็จะมีอุปกรณ์วาดรูปต่างๆเช่นเฟรมผ้าใบวาดรูปหนึ่งแผ่นสีน้ำมันหลากหลายสีที่บรรจุอยู่ในหลอดขนาดใหญ่สำหรับใช้ระบายสี พู่กันหลายหลากขนาดน้ำมันลินสีดที่ใช้ผสมสีจานระบายสี 2-3 อันวางอยู่ข้างๆตัวของเจี๊ยบป๋องกับเปียกก็ถืออุปกรณ์เขียนรูปของตัวเองมาวางข้างๆเจี๊ยบภายในห้องเรียนศิลปกรรมที่มีเพื่อนๆนักศึกษาประมาณ10กว่าคนกำลังที่จะวาดภาพตามที่อาจารย์ได้สั่งงานไว้เมื่อ2วันที่ผ่านมาในขณะที่ทุกคนกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์วาดรูปกันอยู่นั้นป๋องก็เอ่ยถามเชิงทักทายกับเจี๊ยบเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาเป็นไงวะเจี๊ยบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างวะเล่าให้ฟังหน่อยสิเจี๊ยบยังคงก้มหน้าก้มตาจัดอุปกรณ์เขียนรูปของตัวเองอยู่เงยหน้ามองเพื่อนร่วมชั้นเรียนศิลปะทั้งสองคนอย่างคนคุ้นเคยพร้อมกับตอบขึ้นมาว่าไปเที่ยวอะไรกับเขาสักที่ไหนวะโอ้ยพ่อของอัวให้เฝ้าบ้านวะพ่อกับแม่ข้าไปธุระต่างจังหวัดไปหาญาติที่อยุธยาวะเจี๊ยบพูดพลางบ่นเซ็งสุดๆที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนตามที่เคยไปเพราะปกติเจี๊ยบจะเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินชอบเที่ยวตามป่าเขาหรือทะเลคนเดียวเพื่อหาไอเดียมาเขียนรูปได้ซึ่งเจี๊ยบก็จะเป็นอีกคนหนึ่งในคณะวิชาศิลปกรรมที่มีฝีมือดีระดับต้นๆในมหาวิทยาลัยเหมือนกันเจี๊ยบจึงย้อนถามเพื่อนทั้งสองคนกลับดูบ้างแล้วเองทั้งสองเสาร์อาทิตย์ไปไหนกันบ้างวะจะได้เปิดหูเปิดตาดูกรุงเทพกับเขาบ้างป๋องกับเปียกก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่เช่นกันป๋องหันไปบอกเจี๊ยบว่าไม่ได้ไปไหนเลยวะเจี๊ยบอาศัยนอนที่หอทั้งวันเลยบังเอิญปลายเดือนวะทางบ้านยังไม่ส่งตังมาให้เลยข้ากับไอ้เปียกเลยเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานวะวงเล็บประหยัดเงินนะแล้วหันไปทางไอ้เปียกแล้วถามย้ำกับเปียกในทันทีเปียกพยักหน้าเป็นเชิงยอมรับเช่นกันไม่รอช้าป๋องถามเจี๊ยบขึ้นมาทันทีเจี๊ยบข้าถามอะไรหน่อยสิวะว่ามหาลัยที่พวกเราเรียนอยู่เป็นเขตพระราชวังเก่าแก่ขนาดนี้มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวชวนขนหัวลุกหรือเปล่าวะพวกข้าสองคนอยากรู้วะเจี๊ยบเมื่อได้ยินคำถามมือขวาที่เจี๊ยบกำลังจับดินสอสีที่กำลังร่างภาพอยู่บนพื้นผ้าใบนั้นก็พลันหล่นจากมือเจี๊ยบทันทีพร้อมกับอุทานออกมาว่าเฮ้ยไอ้ป๋องถามอะไรวะดินสอข้าหล่นตกพื้นไส้ดินสอหักหมดเลยวะพร้อมกับก้มลงไปเก็บดินสอสีขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมตัวเหลาไส้ดินสอใหม่พร้อมกับพูดขึ้นว่าข้าก็ไม่เคยเจอกับตัวเองหรอกเขาเล่ากันมาตั้งแต่สมัยก่อนนานมาแล้วตอนนั้นข้ายังเรียนอยู่ยังไม่จบชั้นมัธยมปลายเลยเด็กนักศึกษาที่เคยมาเรียนในมหาลัยแห่งนี้เขาเคยเจอกันวะทันใดนั้นป๋องกับเปียกก็วางอุปกรณ์เขียนรูปของตัวเองทันทีรีบหยิบเก้าอี้นั่งของตัวเองขยับเข้ามาหาเจี๊ยบเพื่อที่จะได้ฟังเรื่องที่เจี๊ยบจะเล่าต่อไปนี้ได้ถนัดถนัดหน่อยเปียกรีบถามต่อว่าแล้วที่นักศึกษาเจอกันเป็นเรื่องแบบไหนวะไอ้เจี๊ยบพวกข้าอยากรู้เร็วๆวะเปียกเร่งให้เจี๊ยบเล่าต่อส่วนป๋องพลางลุกขึ้นหันไปตะโกนบอกกลุ่มเพื่อนๆภายในห้องเรียนเฮ้ยพวกแก คุยกันเบาๆหน่อยสิวะพวกข้าสามคนกำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่วะป๋องหันไปเอ็ดเพื่อนในชั้นเรียนเหล่าบรรดาเพื่อนๆเมื่อได้ยินป๋องบอกกำลังคุยเรื่องสำคัญเมื่อได้ยินดังนั้นเพื่อนๆทั้งหมดก็หยิบเก้าอี้ของตัวเองถือเข้ามานั่งฟังเจี๊ยบที่กำลังจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ห้ามกันไม่ได้เพื่อนคนหนึ่งรีบตะโกนบอกเพื่อนอีกคนที่อยู่ใกล้ๆกับประตูห้องเรียนมากที่สุดไอเอกเอ็งคอยดูอาจารย์ด้วยนะเว้ยเดี๋ยวงานเข้านะเอ็งเอกพยักหน้ารับทราบพลางหันมองที่ประตูห้องเรียนเป็นระยะระยะเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วทุกคนจึงตั้งใจฟังเจี๊ยบเล่าเรื่องของมหาลัยที่พวกเขากำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้เจี๊ยบพูดขึ้นมาว่ามหาลัยที่พวกเรากำลังเรียนอยู่พวกเองเห็นไหมว่ามีพระตำหนักน้อยใหญ่อยู่เป็นจำนวนหลายที่เลยเห็นใช่ไหมยิ่งเวลากลางคืนนี้เงียบยังกับป่าช้าเลยนะเว้ยแถมต้นไม้เยอะๆมันได้บรรยากาศแบบสุดๆจนไม่กล้ามีนักศึกษาคนไหนอยู่ในมหาลัยเกิน2 ทุ่มเลยเจี๊ยบเล่าบรรยายต่อไปอีกว่าห้องสมุดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แต่ก่อนเคยมีนักศึกษารุ่นก่อนๆพวกเรานะเว้ยหลายรุ่นอยู่เหมือนกันเขาเล่าว่าพวกนักศึกษาที่เป็นชมรมมาขออาจารย์ทำกิจกรรมกันจนดึกดื่นพอเสร็จกิจกรรมจะพากันกลับบ้านบังเอิญมีนักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในชมรมดันหันไปเห็นว่ามีคนมาคอยยืนส่งพวกเขาเต็มไปหมดทั้งหน้าต่างและประตูทุกคนแต่งชุดไทยและจ้องมองพวกเขาอยู่พอเดินออกมาจากรั้วมหาลัยแล้วเพื่อนคนนี้เลยค่อยเล่าให้เพื่อนๆทั้งหมดฟังหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าไม่มีนักศึกษาชมรมไหนเลยว่ะที่จะมาขอใช้พื้นที่จัดกิจกรรมกันในยามค่ำคืนอีกเลยเจี๊ยบเล่าต่อทันทีพวกเองทั้งหมดลองเดินไปที่ห้องพักอาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจดูสิในตอนนี้ภายในห้องพักอาจารย์จะมีผ้ายันแปะไว้ด้วยนะเว้ยพวกเองส่วนโต๊ะอาจารย์แต่ละคนก็จะมีตุ๊กตาของเล่นวางไว้บนโต๊ะด้วยกันเขาเล่ากันว่าในตึกนั้นจะมีคนเคยเห็นวิญญาณผีเด็กหัวจุกออกมาวิ่งเล่นในตอนกลางคืนอาจารย์เขาเลยหาตุ๊กตาของเล่นมาวางไว้เพื่อให้วิญญาณเด็กมาเล่นไงพอดีกับจังหวะนั้นก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าข้าเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าที่มหาลัยของพวกเราบางตึกมีห้องใต้ดินอยู่ด้วยนะเว้ยแล้วเขาเอาไว้ขังนักโทษในสมัยก่อนเจี๊ยบหันไปมองเพื่อนผู้หญิงคนนั้นในทันทีพลอยทำให้เพื่อนๆทุกคนหันมองตามเจี๊ยบไปด้วยเจี๊ยบพูดขึ้นมาว่าใช่วะจริงๆมีคนเคยได้ยินเสียงคนลากโซ่ตรวนอยู่บ่อยๆคนสมัยก่อนเขาเอาไว้ขังพวกทาสหรือพวกนักโทษที่ทำผิดแล้วนำมากักขังที่ห้องใต้ดินนั้นพวกยามเขาถึงไม่กล้าเข้าไปแถวนั้นเลยในตอนกลางคืนและมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนแถวเทเวศที่นั่งฟังอยู่ด้วยเขารีบพูดเสริมขึ้นมาว่าส่วนข้าเคยได้ยินรุ่นพี่เขาเล่าว่าเคยมีเด็กนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยข้างๆของพวกเรานี่แหละวะเขาเลิกเรียนตอน2 ทุ่มพวกเขาสองคนจะเดินกลับหอพักที่อยู่แถวเทเวศมันดึกมากแล้วไม่อยากจะเดินไกลเลยอาศัยลัดเลาะมาทางรั้วของมหาลัยของเราเพื่อที่จะออกประตูทางด้านเทเวศระหว่างทางพวกเขาสองคนเขาเจอขาคนห้อยลงมาจากบนต้นไม้พอจ้องมองดูดีๆเห็นเป็นผู้หญิงสวมสบายสีชมพูผมยาวนั่งจ้องมองลงมาจากบนต้นไม้ไอ้สองคนนั้นพากันวิ่งไม่คิดชีวิตเลยว่ะพวกแก ทุกคนต่างพากันขนลุกไปตามๆกันกับเรื่องที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังพอดีกับเสียงออดของมหาวิทยาลัยดังขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาพักเที่ยงซึ่งต่างคนก็แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารที่ตั้งอยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยนั่นเอง1 เดือนผ่านไปภายในห้องเรียนคณะวิชาศิลปกรรมที่ป๋องกับเปียกเรียนอยู่ทุกคนต่างพากันขมักเขม้นเกี่ยวกับภาพเขียนสีน้ำมันที่ตนกำลังวาดอยู่อีกอย่างใกล้ถึงกำหนดที่จะต้องส่งอาจารย์แล้วทุกคนต้องเร่งมือกันเป็นพิเศษป๋องเขาเขียนภาพสีน้ำมันใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ 10% ก็จะเสร็จสมบูรณ์เหลือเพียงแต่เก็บเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็พร้อมที่จะส่งอาจารย์ในวันพรุ่งนี้แล้วแต่ภาพเขียนของเปียกยังเหลืออีกประมาณ 30% ถึงจะเสร็จสมบูรณ์สาเหตุที่ทำงานช้ากว่าคนอื่นนั้นคือเปียกเกิดเปลี่ยนใจแก้ไขภาพเขียนสีน้ำมันในบางส่วนเลยต้องทำการแก้ไขจึงใช้เวลามากกว่าคนอื่นนั่นเองซึ่งก็เป็นธรรมดาของเด็กที่เรียนศิลปะทั่วไปที่จะต้องมีการปรับแบบให้ถูกใจมากที่สุดก่อนที่จะส่งอาจารย์ป๋องหันมาถามเปียกว่าเฮ้ยไอ้เปียกนี่ก็เย็นมากแล้วนะเว้ยข้าว่าตอนเช้าข้าจะมาเก็บรายละเอียดของรูปอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วป๋องยิงคำถามต่อเนื่องว่าแล้วเองจะเอายังไงวะจะเขียนต่อหรือจะกลับหอพักก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเร่งให้เสร็จป๋องถามเพื่อนว่าจะเอายังไงกับคืนนี้เปียกครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งค่อยตอบกับป๋องว่าข้าคิดว่างานข้ายังเหลืออยู่อีกเยอะว่ะคิดแล้วไม่น่าแก้ไขแบบเลยว่ะไม่งั้นก็จะเสร็จพร้อมกับเองนั่นแหละข้าว่าข้าจะเขียนต่อให้ดึกหน่อยวะแล้วค่อยกลับหอป๋องเอ็งกลับหอไปก่อนยังดีที่ข้ายังพอมีเพื่อนอยู่วะไอ้เจี๊ยบมันก็บอกว่ามันจะเร่งงานคืนนี้อยู่เหมือนกันพอถึงช่วงหัวค่ำของวันนั้นป๋องก็เดินทางกลับหอพักไปก่อนคงเหลือเฉพาะเจี๊ยบกับเปียกเพียง2คนที่ยังคงทำงานรอบดึกต่อไปส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆภายในห้องก็พากันเดินทางกลับไปหมดแล้วเจี๊ยบกับเปียกก็เดินไปหาอาหารเย็นรับประทานกันข้างนอกมหาวิทยาลัยแล้วจึงเดินกลับมาทำงานต่อภายในตึกศิลปกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งสองคนก็ซื้อน้ำขวดกับกาแฟกระป๋องติดไม้ติดมือมาด้วยและที่ขาดไม่ได้อีกอย่างคือบุหรี่คนละซองเพื่อจะช่วยให้การทำงานในคืนนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่ง่วงนอนนั่นเองซึ่งของเหล่านี้ถือว่าเป็นยาโดบเกือบจะทุกคนที่เป็นผู้ชายในสมัยก่อนโน้นภายในคณะวิชาศิลปกรรมค่ำคืนนี้อากาศค่อนข้างเย็นลมพัดใบไม้ปลิวหล่นลงมาจากต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากรปภ.ที่ทำหน้าที่อยู่เวลานั้นได้เข้ามาสอบถามเจี๊ยบกับเปียกว่าจะทำงานถึงกี่ทุ่มและก็เดินจากไปเพื่อไปตรวจตราจุดต่างๆภายในบริเวณของมหาวิทยาลัยต่อไปเวลาประมาณ3 ทุ่มเจี๊ยบหันไปบอกกับเปียกว่าเฮ้ยไอ้เปียกข้ารู้สึกง่วงแล้วว่ะงานข้าก็จะเสร็จแล้วพรุ่งนี้มาเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยพรุ่งนี้ค่อยจะมาทำต่อว่ะแต่เปียกกลับบอกว่าของข้า ยังเหลืออีกตั้งเยอะว่ะถ้าจะให้ดีก็คงจะเหลืออีกนิดหน่อยก็ประมาณ5 ทุ่มว่ะเองพรุ่งนี้ถึงจะส่งอาจารย์ได้เพราะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงต้องส่งอาจารย์ไม่งั้นส่งงานไม่ทันเจี๊ยบถึงกับหมดแรงขึ้นมาทันทีนี่ก็เพิ่ง3 ทุ่มอีกตั้ง2 ชั่วโมงกว่าจะ5 ทุ่มเจี๊ยบจึงบอกกับเปียกว่าเอางี้แล้วกันเองไอ้เปียกเองทำงานไปเรื่อยๆถ้าจะกลับตอนไหนเองมาปลุกข้าก็แล้วกันข้าจะหาเสื่อไปปูนอนแถวมุมห้องก็แล้วกันพร้อมกับเดินไปที่มุมห้องทำการปูเสื่อในทันทีพร้อมกับทิ้งตัวลงไปนอนและก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลียที่ทำงานเขียนรูปมาทั้งวันเปียกหันไปมองที่นาฬิกาที่แขวนไว้บนฝาผนังของห้องบอกเวลาว่าประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีเปียกยังคงเร่งเขียนรูปให้เสร็จในคืนนี้หรือไม่อย่างนั้นก็ให้เหลือให้น้อยที่สุดเพราะพรุ่งนี้ต้องส่งอาจารย์ก่อนเที่ยงในช่วงหัวค่ำเขาก็ได้ทานกาแฟกระป๋องไปแล้วก็สู้กับความง่วงได้ระดับหนึ่งแต่ในตอนนี้เขารู้สึกง่วงนอนขึ้นมาจนแทบจะจับพู่กันไม่ไหวจึงหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบแบบมวนต่อมวนไปเรื่อยๆกลิ่นบุหรี่ลอยคละคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณภายในห้องเรียนศิลปะแห่งนี้เวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่งเปียกกลับมีความรู้สึกว่าขนแขนของตัวเองทำไมมันลุกขึ้นมาเองได้อีกอย่างรู้สึกเย็นๆยังไงชอบกลเปียกพยายามข่มใจไม่ให้กลัวพยายามใช้สมาธิจดจ่อกับงานที่กำลังระบายสีอยู่เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพเขียนทันใดนั้นเปียกรู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องที่เขากำลังทำงานอยู่ในใจก็คงจะคิดว่าเป็นพี่รปภ.เดินมาตรวจความเรียบร้อยนั่นเองเปียกจึงหันหน้าไปทางด้านประตูของห้องเรียนแต่แล้วภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าของเปียกนั้นไม่ใช่เป็นพี่รปภ.อย่างที่เขาคิดไว้กลับกลายเป็นภาพของสตรีผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งที่เธอนั้นได้แต่งกายในชุดนุ่งโจงกระเบนสีฟ้าอ่อนสวมเสื้อแพรไหมลูกไม้สีขาวที่ตัดเย็บแบบตะวันตกแขนยาวพองฟูเอวเสื้อเข้ารูปพร้อมกับคาดเข็มขัดลวดลายสวยงามมากอีกทั้งยังมีสายสะพายผ้าแพรสีน้ำเงินเข้มพาดระหว่างลำตัวของท่านสตรีผู้สูงศักดิ์คนนี้ด้วยเปียกจ้องมองตกตะลึงกับภาพที่เห็นเปียกมองพระพักตร์ของท่านช่างเป็นผู้หญิงที่ใบหน้างดงามนักใบหน้ารูปไข่ได้สัดส่วนไว้ทรงผมทรงดอกกระทุ่มภายในตัวของท่านมีเครื่องประดับมุกสายสร้อยอยู่หลายชิ้นเปียกมองเรื่อยมาตั้งแต่พระพักตร์ของท่านจรดมาที่ปลายเท้าสวมถุงเท้าสีขาวมีลวดลายที่สวยงามส่วนรองเท้านั้นเป็นรองเท้าส้นสูงสีน้ำตาลเข้มสตรีผู้สูงศักดิ์คนนี้ที่เปียกเห็นในขณะนี้นั้นช่างงดงามเหมือนกับภาพจิตรกรรมที่เขาได้เขียนใส่กรอบรูปภายในห้องรับรองแขกของตัวอาคารต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนั่นเองเปียกถึงกับเหงื่อออกท่วมกายของเขาในทันทีหัวใจเต้นระรัวฟังไม่เป็นจังหวะแขนขาแทบจะหมดเรี่ยวแรงพยายามหันไปมองเจี๊ยบเพื่อนรักที่กำลังนอนหลับสนิทอยู่ที่มุมห้องพยายามตะโกนเรียกเจี๊ยบแต่เสียงก็จุกอยู่ที่ลำคอออกเสียงอะไรไม่ได้เลยสตรีผู้สูงศักดิ์จ้องมองมาที่เปียกอยู่สักครู่ท่านก็พูดขึ้นมาว่าเธอทำไมดูดบุหรี่มากจังกลิ่นมันเหม็นมากเลยไม่เป็นผลดีกับสุขภาพของเธอเลยนะเมื่อท่านพูดจบภาพนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป ต่อหน้าต่อตาของเปียกเมื่อภาพนั้นหายไปแล้วเปียกก็ได้สติกลับคืนมาเขารีบวิ่งไปปลุกเจี๊ยบในทันทีพร้อมกับลากตัวเจี๊ยบขึ้นมานั่งพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เจี๊ยบฟังน่าแปลกใจที่กลิ่นบุหรี่ภายในห้องนั้นหายไปกลับกลายเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบตะวันตกขึ้นมาแทนหอมตลบอบอวนภายในห้องศิลปะแห่งนั้นเจี๊ยบได้ฟังเปียกเล่าจบไปแล้วพร้อมกับได้กลิ่นน้ำหอมนั้นด้วยเจี๊ยบถึงกับหายง่วงเป็นปลิดทิ้งรีบดึงมือของเปียกวิ่งออกจากห้องนั้นทันทีต่างก็วิ่งไปหลบอยู่ในป้อมยามของรปภ.พร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้พี่รปภ.ฟังทั้งหมดที่ได้พบเจอมาและอยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนและแล้วในตอนรุ่งเช้าข่าวการพบเจอสตรีผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็วเปียกเด็กจากต่างจังหวัดผู้ที่มาพบเจอสิ่งลี้ลับในกรุงเทพก็จะเป็นเรื่องเล่าในตำนานของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปอีกยาวนานสตรีผู้สูงศักดิ์ท่านนี้คงจะมาเตือนเปียกเรื่องการสูบบุหรี่นั่นเองอาจจะเป็นการไปรบกวนท่านก็เป็นได้เพราะในตึกหรืออาคารที่นักศึกษาใช้ทำการเรียนการสอนอยู่นั้นเดิมทีสมัยก่อนเป็นที่ประทับของเชื้อพระวงศ์ในพระราชวังนั่นเองหากทำอะไรที่ไม่เหมาะสมขึ้นมาท่านก็ออกมาปรากฏกายให้เห็นเพื่อเป็นการตักเตือนให้ประพฤติและปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมกับจารีตประเพณีที่ดีงามของนักศึกษาที่มาศึกษากันที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นั่นเองแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปคุณผู้ฟังอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับฟังเรื่องราวในตอนต่อไปขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกราบสวัสดีครับ